สวัสดีจ้าพี่น้อง มื้อนี้ก็มาต้มหอยจ้า อากาศครึ้มๆ พี่น้อง มื้อนี้คิดอยากกินต้มหอย คิดอยากกินตำแซ่บๆ แบบพี่น้อง ก็เลยซื้อหนังไก่ ซื้อเห็ดเข็มทอง แล้วก็หอย มีหอยเชอรี่ เราก็เลยเอามาต้มค่ะ แล้วก็มาลวก มาปฏิบัติการเด้บัดนี้ ปฏิบัติการ เฮ็ดล้างผักล้างหยัง
กินหอย
ต้มหอยเชอรี่ ต้มมาแกะหัวมันบัดนี้พี่น้อง แกะหัวมัน หอยมีแต่หน่วยใหญ่ๆ พี่น้องคะ หอยมีแต่หน่วยใหญ่ๆ สมคิดอยากพี่น้อง ตั้งใจเฮ็ดอย่างคักเลยค่ะพี่น้อง ผู้นั่งถ่ากินก็มีอยู่นะคะ คุณสา เราก็ตั้งใจเฮ็ดอย่างคักแน่เลยค่ะพี่น้อง นี่เราก็มาล้าง ล้างหอยเชอรี่ เราต้องล้างดีๆ เด้อค่ะ ใส่ส้มบักนาวแล้วก็ใส่เกลือ เราก็คั้นๆ ล้างหลายๆ น้ำพี่น้อง มันจั่งสิบ่หัด มันจั่งสะอาดจ้ะพี่น้อง เอามาเนี่ยก็มาเตรียมเครื่องตำพี่น้องจ้า เตรียมเครื่องตำ ใส่บักนาว ใส่อิหยัง ปกติเลยตำเนาะค่ะเนาะ วันนี้จะเป็นตำเห็ดเข็มทอง เห็ดเข็มทอง แล้วก็เล็บมือนาง แล้วก็หอยเชอรี่จ้ะพี่น้อง เอาใส่ปลาแดก ใส่ปลาแดก คนๆ โอ้ย ฟังเสียงครกอะ ฟังเสียงครกก็คือซี้ดเลยพี่น้อง น้ำลายแตกพี่น้อง พากย์ไปน้ำลายแตกไปพี่น้องจ๋า อ้าว ตำได้ที่แล้วเราก็เอาเครื่องลงเลยจ้า บัดนี้ก็เอาเครื่องลงจ้าพี่น้องจ๋า เครื่องลงเราก็บ่ต้องตำนะคะ มันสิอันนั้นนะ เราก็คน แค่คนๆ เอาค่ะ คนๆ คนๆ ยวกๆ ยวกนิดหน่อย นิดหน่อย แล้วก็มาเทใส่จานเลยจ้า ก็หน้าตาประมาณนี้คือแซ่บมากพี่น้องค่ะ ตั้งใจเฮ็ดคือแซ่บ เป็นนำคิดอยากก็บ่จักเลยพี่น้อง อากาศมันครึ้ม คิดอยากอิหยังประมาณนี้ ใส่หอมเปรย์ หรือว่าใส่ผักหอมไปเรื่อยไปคือหอมมาก เวลากิน
ว่าบอกไปคือ
คำแรกเข้าไป
เอาหน่อไม้มาต้ม
สาบอกว่าแซ่บแซ่บ เออ แซ่บมาก สาบอกว่าแซ่บมาก เอากิน กิน กิน กินนำกันนี่ล่ะจ้ะ มันก็เลยว่าสิเนาะ ฟินมากพี่น้อง กิน หัวหอยก็มีแต่อ้วนๆ ใหญ่ๆ จ้ะ อ้วนๆ ใหญ่ๆ เลยค่ะ กิน มากิน
เล็บมือนาง
มัมๆ แล้วมีสองคน เอา ยื้อเอาเด้อเจ้า มาถึง ข้อยถ่ายคลิปอยู่ คือว่า บอกเพิ่นนะ กินสองคน ผัวว่ามื้อแลงซื้อมาเฮ็ดกินเด้อ
กินเลย
ว่าซั่น ซื้อมาเฮ็ดกินเอง มื้อแลงเอาเป็นปลาหมึกเนาะเพิ่นว่า ก็ได้ จัดให้ มื้อแลงจัดให้ ว่าซั่น ไปก็ได้
ก็มีหน่อไม้ให้เนาะ
กินมื้อเช้าเนี่ย
รสชาติ
ต้ม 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 ต้ม
เพิ่นว่า จืด บ่เข้าท่าติล่ะ สิบ่ได้กินอีกเนาะ เพิ่นว่า ต้องบ่เข้าท่าติ
อร่อยมาก ตำเห็ดเข็มทอง ใส่หอยเชอรี่ ใส่เล็บมือยานาง
อย่างคักอย่างแน่ล่ะพี่น้อง ใส่แบบคักแน่ มื้อนี้อากาศดี ฝนก็ตกเบิดคืน ต้นยางบ่ได้เข้าป่ายางโดนแล้ว บ่ได้กรีดยางแล้วค่ะ บ่ได้สร้างหยัง สร้างแต่กินค่ะพี่น้อง ซุมื้อนี้สร้างแต่กิน
กินบ่อิ่มบ่ล่ะ
อยู่แต่ครัวนี่ล่ะ บ่ได้ไปไส
แซ่บบ่
จืนจือหลาย ข้อยก็บ่อยากไป พี่น้องเบิ่งติล่ะ แซ่บหลาย เบิ่งติล่ะ แปนแม่ลาย ซดน้ำแซ่บฮอดน้ำ ซดฮอดน้ำพี่น้องเอ๋ย